ช่วงร้อยแปดเมนู มาถึงช่วงร้อยแปดเมนูลดน้ำหนักนะคะ กับวุ้นแล้วก็เชฟฟางแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
เชฟฟางจะบอกว่าต้อนรับวันแม่แบบนี้ก็ต้องทำอาหารที่คุณแม่น่าจะชอบแน่ๆ
ค่ะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ เราจะทำแกงเขียวหวานไก่กับโรตีค่ะ
วันนี้จะบอกว่าใช้เป็นรุ่น Diamond Series เลยนะคะ แล้วก็เห็นดีไซน์มามันจะเป็นแบบว่าเหลี่ยมของเพชร
อ่า
นะทั้งทั้งขอบกระทะแล้วก็ด้ามจับอะไรต่างๆนะคะ
อ่าคุณวุ้นเปิด
ค่ะ
เตาเลยนะคะ
นี่จะบอกว่าสำหรับรุ่น Diamond Series นี้นะคะ คนไทยได้ใช้ก่อนใครเลยนะ
อ๋อ อันนี้เหรอคะคนไทยได้ใช้ก่อนเลย
ใช่ ใช่แล้วล่าสุดเลยค่ะ
อ่า เปิดไฟเบาหน่อยค่ะ อันนี้เราใช้กะทิแบบไขมันต่ำนะคะ
ค่ะ
หรือว่า low fat นั่นเอง
Low fat เพื่อสุขภาพของคุณแม่นั่นเอง ตะหลิวอันนี้เป็นตะหลิวซิลิโคน
ค่ะ
ที่มาพร้อมกับ Diamond Series นี้เลยนะคะ อันนี้ต้องอุ้ยเดือดแล้วเร็วมาก ทำไมร้อนเร็วแบบนี้ล่ะตัว
เอาเดือด กะทิเดือดนะคะ ใส่เครื่องแกงเขียวหวานนะคะ
อันนี้นะคะก็เป็นกระทะที่ Diamond Series เนี่ยรุ่นนี้นะคะ เคลือบหินอ่อนเงินหินอ่อนทองแล้วก็ไทเทเนียมถึง แปด ชั้น ซึ่งไทเทเนียมเนี่ยถือว่าเป็นวัสดุที่แข็งแรงมาก
ค่ะ
ทนทานมากแล้วก็หนามากๆค่ะ
เดี๋ยวมะกรูดค่ะ เพื่อที่จะให้กลิ่นของกะทิเนี่ยมีหอมมะกรูดด้วย
กลิ่นหอม อืม
มะเขือเราต้องต้มให้นิ่มนิดนึงนะ มะเขือพวงค่ะ
อืม หลายคนสงสัยว่ารุ่นใหม่แบบนี้จะหนักไหม
ค่ะ
เพราะมีไทเทเนียมด้วยต้องบอกเลยว่าเบาเหมือนเดิม
คุณวุ้นเส้น ลองยกสิคะ วุ้นเส้น
วุ้นเส้นยกไหวอะก็ทุกคนก็ยกไหว
ยกได้ค่ะทุกคนก็ยกได้ หลังจากนั้นคุณผู้ชมใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
ใส่ไก่ลงไป
ไก่นี่สุกยากไหมคะ
ไก่สุกไม่ยากค่ะ และยิ่งถ้ามีการกระจายความร้อนของกระทะได้ดีเนี่ย ไก่ก็จะสุกทั่วถึงมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
อืมเข้าเนื้อเข้าถึงข้างในเลย
พริกชี้ฟ้านิดนึงนะคะ
อื ม
ต้องเพิ่มเค็มอีกนิดนึงค่ะ
เพิ่มเค็มอีกนิดนึงนะ
น้ำตาลหญ้าหวานนี่ก็เป็นน้ำตาล เขาเรียกเป็นน้ำตาลที่ทานแล้วไม่ใช่ค่ะ
ไม่อ้วนอ่ะ
ไม่อ้วน แล้วก็คนที่เป็นโรคเบาหวานก็ใช้ได้ด้วยค่ะ น้ำตาลหญ้าหวาน
อุ้ยไก่น่าจะสุกแล้วนะเนี่ย
อ่า ปิดไฟ
ไป
นะคะ สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะโรยด้วยใบโหระพา คุณผู้ชมก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ
ค่ะ คุณแม่ก็ต้องรู้สึกว่า ลูกสาวทำเป็นด้วยเหรอแกงเขียวหวาน
ทำอร่อยด้วย สุขภาพดีด้วยค่ะ
ใช่ ดูสิ แกงเขียวหวานทั่วไปที่เราเคยเห็นเนี่ยบางทีตักมาแล้วเป็นน้ำมันแบบลอยอะนึกออกปะแล้วเราไม่กล้ากินเลยอะแต่อันนี้ดูแบบไม่มีนะไม่มีน้ำมันเลย
ใช่ ไม่มีน้ำมันค่ะ
เพราะเราไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราห่วงสุขภาพของคุณแม่ไงเพราะว่าไขมันนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดโรคต่างมากมาย พวกไขมันอุดตันในเส้นเลือดอะไรต่างๆนะคะเยอะแยะ
และกระทะใบเดียวกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะทำโรตีเลยนะ
จะบอกว่าทำความสะอาดง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่ากระทะนี้เนี่ยเคลือบไทเทเนียมเบสใช่ไหมก็จะช่วยป้องกันพวกเชื้อแบคทีเรียที่หมักหมมนะคะ ตามกระทะต่างๆที่พวกแบบบางทีกระทะเทฟลอนอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็จะสะสมและทำให้เกิดโรคได้
กระทะนี้ก็จะร้อนแบบทั่วถึงนะคะ คุณผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาแป้งโรตีเนี่ยใส่ลงไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆให้เขาสุก
อืม
ไม่ใช้น้ำมัน เดี๋ยวดูว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง
ไม่ใช้น้ำมัน
คุณวุ้นเส้นลองขยับได้ค่ะ ว่าติดกระทะหรือเปล่า
ว้าย ลื่นเกินไปตกใจ แป๊บเดียวเอง นี่ขนาดไม่ใช้น้ำมันนะเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เขาบอกว่ารุ่น Diamond Series เนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะกระทะเนี่ยจะลื่นขึ้นกว่าเดิมถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช
นี่ไง่เห็นแบบชัดเจน Amazing ตกใจ
อืม
เพราะเมื่อกี้คิดว่าน่าจะยังติดอยู่แต่เอ๊ะลุกขึ้นมา
<laughs> น่าจะยังติด
อ้าว ลื่นแล้ว
เออ
จะบอกว่า Korean King เนี่ยสามารถแบบว่าทำอาหารได้ทุกแบบเลยเนอะ แล้วก็ยิ่งมีแบบว่ารุ่นใหม่รุ่น Diamond Series ออกมาเนี่ยก็ทำให้แบบว่าเหมือนประสิทธิภาพก็เยอะขึ้นด้วย
ใช่ ใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ประโยชน์เยอะขึ้นด้วยใช่
อ่า นี่
ไปนะคะ
โรตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เท โรตีใส่จานเลยตัดแบบเป็นพิซซ่าเลยก็ได้ค่ะ
อืม สี่แฉก พิซซ่าแปดแฉก
อ่า
เป็นเมนูที่ไม่คิดว่าจะทำที่บ้านได้ ที่มีตัวช่วยดีๆแบบนี้นะคะ ยิ่งทั้งทำง่าย ประหยัดเวลา
พริกชี้ฟ้าหั่นแบบนี้ แล้วก็มะกรูดซอย
หอมมากเชฟ
อ่า นี่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ ทานคู่กับโรตีแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปชิมกันนะคะ
ค่ะ
จะบอกว่าช่วงนี้นี่ใกล้วันแม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็คงจะอยากหาของขวัญไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะพี่วูดดี้เขามีเซอร์ไพรส์ดีๆพร้อมอยู่แล้ว ตามไปเจอเขากันเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ พร้อมที่จะทานแล้วสำหรับเมนูแกงเขียวหวานนะคะ โรตีแกงเขียวหวานไก่นั่นเอง
ถึงเวลาสำคัญเดี๋ยวตักให้คุณวุ้นเลยค่ะ อันนี้เราหั่นโรตีไว้นิดนึงแบบนี้
ขอบคุณค่ะ หั่นไว้นิดนึง เข้มข้นมาก
ที่เราทำให้เข้มข้นเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวทานกับโรตีมันก็จะพอดีเป๊ะเลย
ไม่มีการอมน้ำมันเพราะเราไม่ใช้น้ำมันแต่ว่าความกรอบแล้วก็ความนุ่มของโรตีนะคะ
ค่ะ
ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ ทานคู่กับแกงเขียวหวานเข้มข้นแบบนี้โหต้อนรับวันแม่ได้ดีมาก แต่วันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วกับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณนะคะยังไงถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชอบช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมส่งมานะคะสำหรับเมนูลดน้ำหนักนะคะ ถ้ามีก็ส่งมาได้ที่นี่เลยค่ะ ร้อยแปด living at gmail dot com ค่ะ แล้วเดี๋ยวเชฟฟางนะคะ ก็จะมาทำให้ดูกันแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่ายังไงนะคะ อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันได้อีกนะคะสำหรับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณนะคะ เช้าวันอาทิตย์แบบนี้เจอกับเราแน่นอนค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะ กลับมาพบกับ ร้อยแปด Living นะคะ วันอาทิตย์เวลาเดิม เก้าโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ